ไม่พ้นดราม่าหลังเอวาเปิดตัวต้อนรับร่วมงานลูกหมีแฟนเก่า มายเมทเนท ด้านชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียลลั่นเหมาะสมหรือไม่ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนร้องห้าเสียงหลงกันทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อด้านยูทูบเบอร์สาวอย่างเอวาแฟนสาวของ มายเมทเนท เจอดราม่าสนั่นปมเรื่องดึงตัวแฟนเก่าของ มายเมทเนท อย่างลูกหมีวอนนาบีมาร่วมงานในช่องร่วมกัน พร้อมเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง โดยหลังจากที่เกิดกระแสไวรัลดราม่าดังกล่าวขึ้นมา ทางด้านเอวาก็ไม่ได้อยู่เฉยแต่อย่างใดรีบรุดออกชี้แจงพร้อมเผยถึงสาเหตุในการชักชวนลูกหมีมาร่วมงานในครั้งนี้ หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2565 ที่ทำเอาหลายคนถึงกับพากันตกตะลึงกันเป็นแถบๆ เมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองไทยอย่าง มายเมทเนท ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างลูกหมีหลังคบหากันมาได้ร่วม 8 ปี ทั้งนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้บอกถึงสาเหตุที่แน่ชัดในการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก่อนจะกล่าวบอกกับทางด้านผู้ชมว่าทั้งคู่ยังคงมีความหวังดีต่อกันอยู่เสมอ โดยในเวลาต่อมาเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ก็ต้องมีกระแสฮือฮาทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อ มายเมทเนท ได้เตรียมตัวจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยการขอยูทูบเบอร์สาวคุณหนูทายาทหมื่นล้านอย่างเอวาปวรวรรณวีระผู้ชงเป็นแฟน หลังจากที่แข่งขันชกมวยชนะในรายการ Idol Fight ซีซั่น 3 ท่ามกลางเหล่าแฟนมวยที่ร่วมเป็นสักขีพยานรักครั้งนี้ของทั้งคู่ อีกทั้งยังได้กลายเป็นซีนสุดประทับใจบนโลกโซเชียล ซึ่งก็มีทั้งชาวเน็ตและเหล่าคนดังมากมายเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ต้องกลายเป็นที่ถูกจับตามองจนได้กลายเป็นดราม่าข้ามคืนกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดเอวาได้ทำผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าเนวาพร้อมกับเปิดตัวพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์คนที่ 2 ของครีมเนวาด้วยการโปรโมทเป็นเงาดำรูปร่างให้ลุ้นกันเล่นๆว่าพรีเซนเตอร์คนที่ 2 ของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้จะเป็นใครกันแน่ โดยหลายคนต่างก็พากันคาดเดาชื่อเหล่าดาราอินฟูชื่อดังกันไปต่างๆนานา จนกระทั่งพอถึงช่วงที่เฉลยก็ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องฮาออกมาตามๆกัน เพราะว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่นั้นไม่ใช่ใครที่ไหนไกล แต่ว่าเป็นลูกหมีวอนนาบีหมีแฟนเก่าของ มายเมทเนท นั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้กันเป็นจำนวนมาก อาทิฮะ300 ล้านครั้ง งงในงง อึ้งเลย โคตรพีค อ้าปากค้าง ดูแล้วขนลุกเลย น้องเอวาใจกว้างจัง ไม่ชอบ ไม่สบายใจ แต่ก็แล้วแต่เขาแหละ แต่ผมเห็นแล้วไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทางด้านเอวาก็ไม่ได้ปล่อยให้ดราม่าในครั้งนี้ยืดยาวจนเป็นปมคาใจแต่อย่างใด จึงได้รีบออกมาชี้แจงถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงได้นำแฟนเก่าของแฟนมาเป็นพรีเซนเตอร์ โดยเอวาได้ชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวนี้ในทำนองว่าตนไม่เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับลูกหมีที่เลือกลูกหมีมาร่วมงานกันเพราะว่าอยากช่วยคนที่รู้จักก่อนจะเผยว่าไม่มีอคติไม่ได้ไปทำเพื่อทดสอบเนทแต่อย่างใด รวมถึงไม่กลัวเรื่องถ่านไฟเก่าเพราะว่าลูกหมีก็มีแฟนใหม่แล้ว อีกทั้งยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าตนทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีอะไรแอบแฝง รวมถึงทุกคนเองก็ไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของพี่เนทครอบครัวเอวาหรือว่าทีมงาน เรียกได้ว่าปมสาเหตุที่เอวาได้ดึงลูกหมีมาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ได้เป็นที่กระจ่างชัดเจนกันโดยทั่วกันแล้ว พร้อมกับยืนยันเรื่องดังกล่าวนี้ ยืนยันทำไปไม่ได้ต้องการทดสอบ มายเมทเนท แต่อย่างใด เพียงต้องการช่วยคนที่รู้จักกันเพียงเท่านั้น หากมีอัปเดตความเคลื่อนไหวโปรดรอติดตามไปพร้อมกันได้เลยค่ะ